วิถีสุภาพบุรุษ
Gentlemen Profile มาร์ติน ลูเทอร์ คิง มาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนของชาวอเมริกาที่มีชื่อเสียง และเป็นหมอสอนด้านศาสนานิกายแบปติสต์ เกิดที่นครแอตแลนตา รัฐจอร์เจีย เป็นบุตรชายของพระแบปติสต์ ได้รับการศึกษาจากวิทยาลัยมอร์เฮาส์ แอตแลนตา จากวิทยาลัยการศาสนาโครเซอร์ รัฐเพนซิลเวเนีย และจากมหาวิทยาลัยบอสตัน ต่อมาได้กลายเป็นผู้นำขบวนการเรียกร้องสิทธิเสมอภาคของชาวผิวดำ โดยใช้นโยบายและแนวทางต่อต้านที่ใช้ความนิ่มนวลตามแนวทางของมหาตมะคานธี และจากทักษะการพูดต่อสาธารณะที่เป็นที่เลื่องลือแล้ว คิงได้เป็นผู้นำในการคว่ำบาตรไม่ยอมรับการแบ่งแยกคนผิวดำที่ไม่ให้โดยสารขึ้นรถประจำทางร่วมกับคนผิวขาวที่เมืองมอร์มอนโกเมอรี รัฐอลาบามา และจัดประชุมผู้นำศาสนาคริสเตียนตอนใต้ในระหว่างที่เขาถูกจับขังอยู่คุกหลายครั้ง ในปีพศ สองพันห้าร้อยหก คิงเป็นผู้นำในการเดินขบวนอย่างสันติสุขที่อนุสาวรีย์ลิงคอล์นในวอชิงตันดีซี โดยมีผู้เข้าร่วมเดินมากกว่า สองแสน คน ในการประชุมครั้งนี้เองที่คิงได้แสดงสุนทรพจน์ที่มีชื่อเสียงคือ ข้าพเจ้ามีความฝัน I have a dream นี่คือโอกาสที่เขาได้ประกาศว่าอเมริกาจะปราศจากความลำเอียงและไม่มีอคติต่อคนผิวสีในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด มาร์ติน ลูเทอร์ คิงได้รับรางวัลสันติภาพเคนเนดี รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพ ความสำเร็จสูงสุดของเขาได้แก่การท้าทายอำนาจของกฎหมายแบ่งแยกผิวในภายใต้ของสหรัฐ หลังจากปีพศ สองพันห้าร้อยแปด เป็นต้นมา มาร์ติน ลูเทอร์ คิงให้ความสนใจเน้นในการรณรงค์ให้มีการปรับปรุงสภาพสังคมของคนผิวดำ คนยากจนในภาคเหนือของประเทศ ซึ่งพบได้ง่ายว่านอกจากนี้ คิงได้รณรงค์การต่อต้านทำสงครามเวียดนาม และได้จัดการชุมนุมใหญ่ในกรุงวอชิงตันดีซีอีกครั้งหนึ่ง มาร์ติน ลูเทอร์ คิงถูกลอบยิงถึงแก่ชีวิตที่เมืองเมมฟิส รัฐเทนเนสซี โดยเจมส์ แอลเล ชาวผิวขาว ซึ่งต่อมาถูกจับกุมในกรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ และถูกศาลพิพากษาจำคุก เก้าสิบเก้า ปี หลังจากที่เขาได้ถูกลอบสังหารในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แล้ว เขาได้กลายเป็นสัญลักษณ์ในการต่อต้านเพื่อความยุติธรรมทางเชื้อชาติจวบจนทุกวันนี้ ในวันที่ สิบห้า มกราคม ซึ่งเป็นวันคล้ายวันเกิดของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง ได้รับประกาศให้เป็นวันมาร์ติน ลูเทอร์ คิง อันเป็นวันนักขัตฤกษ์ระดับชาติของอเมริกา และได้ทยอยการยอมรับจากรัฐต่างๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นับตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นต้นมา และในปัจจุบันวันมาร์ติน ลูเทอร์ คิง คิงมีชื่อเสียงในเรื่องการพูดต่อสาธารณชน สุนทรพจน์ I have a dream ที่เขาได้กล่าวไว้ในการเดินขบวนปีพศ สองพันห้าร้อยหก ได้รับการยกย่องอย่างสูงว่าทรงพลังและเป็นแบบอย่างของการพูดที่สาธารณะ คำสุนทรพจน์นี้มีในเนื้อเพลงของวง Collins Park คือเพลง Wisdom Justice and Love และในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทางสหรัฐเปิดตัวอนุสรณ์สถานของมาร์ติน ลูเทอร์ คิง จูเนียร์ นักต่อสู้เพื่อสิทธิพลเมืองและความยุติธรรมทางเชื้อชาติที่กรุงวอชิงตันดีซี ซึ่งถือเป็นอนุสรณ์สถานแห่งแรกที่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่ออุทิศแก่สงคราม ประธานาธิบดีสหรัฐ หรือคนผิวขาวคนอื่นๆ แต่จุดประสงค์หลักคือการสร้างอนุสรณ์สถานก็คือต้องการให้ชาวอเมริกันได้เห็นความสำคัญของความยุติธรรม ประชาธิปไตย ความหวัง และความรัก สมดังสโลแกนของเขาที่ได้ให้ไว้ว่า I have a dream สำหรับท่านสุภาพบุรุษที่มีความหลงไหลในเรื่องของการเมืองหรือสิทธิเสรีภาพนั้น อืม นะครับ เป็น topic ที่ sensitive มาก แต่ท่านเองมีความคิดเห็นอย่างไรของการกระทำของมาร์ติน ลูเทอร์ คิงบ้าง ลองคอมเมนต์กันที่ไว้ใต้วิดีโอคลิปนี้ดูครับ วิถีสุภาพบุรุษเพจแรกที่ทำให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตแบบสุภาพบุรุษอย่างแท้จริง กดไลค์ไว้เลย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆนะครับ